สวัสดีครับ อันนี้เป็นหินลับมีดญี่ปุ่นที่ผมใช้ทั้งหมดนะครับ ก็มาลงรวมให้ในคลิปนี้ จะไล่เบอร์ไปนะครับ ไปจนถึงสูง ตัวแรกหินคิงนะครับ สองตัวนี้ ก็เป็นหินญี่ปุ่นเกรดเริ่มต้นนะครับ มีคิง มีนาเนวะล็อบสเตอร์นะครับ ราคาไม่แพง หาซื้อใช้กันได้นะครับ สามารถขัดเงากระจกได้ แต่หินคิงเนี่ยเนื้อค่อนข้างอ่อนนะครับ บางครั้งเรารับผิดองศาผิดจังหวะไปเนี่ย คมมีดเราอาจจะไป สะกิดตัวหินให้เป็นรูได้นะครับ ก็ระวังตรงนี้ ชุดต่อมาที่ผมใช้ก็จะเป็น ซูฮิโร่ผสม คิตายามะแล้วก็อาราชิยามะตัวนี้นะครับ เป็นของค่ายอิมานิชิ ก็จะเป็นซูฮิโร่เซรักเบอร์ หนึ่งพัน ซูฮิโร่โอกะเบอร์ สามพัน แล้วก็ อาราชิยามะเบอร์ หกพัน แล้วก็คิตายามะเบอร์ แปดพัน ตัวนี้ สองตัวนี้เป็นกึ่งหินธรรมชาตินะครับ ต่อมาก็ Outstone หรือว่า เอ แอล ที Stone แบรนด์น้องใหม่ของทางญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้อดีตเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับหินลับมีดแบรนด์ซูฮิโร่นะครับ ก่อนที่จะออกเป็นแบรนด์ของตัวเอง ซึ่งตัวนี้ราคาไม่สูงเท่าซูฮิโร่นะครับ จะ drop ลงมา แต่ว่าไซส์ก้อนก็จะเล็กลงมาด้วย ก็พอๆกับซูฮิโร่นะครับ ไม่ได้หนีกันมาก ต่อมาแชปตันนะครับแชปตันคุโรมาคุหรือว่าแชปตันโปรรุ่นนี้ได้รับความนิยมในต่างประเทศนะครับ ในเอเชียจะไม่ค่อยใช้กันสักเท่าไหร่เท่าที่ผมเห็นนะครับ จะเป็นพวกฝรั่งมากกว่า ก็จะมีเป็นคุโรมาคุเบอร์พัน สองพัน ห้าพัน แปดพัน แล้วก็หนึ่งหมื่นสองพัน เป็นหินเนื้อแข็งนะครับ เป็นหินเนื้อแข็ง ขัดเงาได้ดี แต่ว่า เกสรคมมันจะขึ้นเยอะตรงที่ หนึ่งพัน ซะมากกว่านะครับ ส่วนเบอร์ ห้าพัน ขึ้นไปเนี่ย เกสรคมจะไม่ค่อยขึ้นแล้ว จะขึ้นน้อยมากนะครับ จะเหมือนเป็นเน้นการขัดเงามากกว่า ต่อมาตัวซูฮิโร่เซรักนะครับ ก็จะเป็นโมเดลใหม่แล้วก็เก่าผสมกัน ตัว Serax เบอร์พันจะเป็นโมเดลเก่านะครับ โมเดล หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วก็จะเป็น New Serax เบอร์ สามพัน หกพัน แปดพัน สองตัวนี้ แปดพัน ผมมีสองก้อน แล้วก็เบอร์ หนึ่งหมื่น ก็ขัดเงาได้ดี แล้วก็สร้างเกสรคมได้ดี ค่อนข้างสมดุลนะครับ ต่อมาหลังสุดเลยกล่องสีดำๆตัวนั้น Shapton Rockstar นะครับ เป็นแบรนด์ Shapton เหมือนกับตัวคุโรมาคุนี้ แต่เป็นอีกโมเดลหนึ่ง Rockstar ก็เป็นตัวท็อปของแบรนด์นะครับ ใช้สารขัดที่ดีที่สุดของทางแบรนด์ จะมีอยู่ สาม รุ่นที่ใช้ คือ Rockstar แล้วก็ Glass แล้วก็ Seven Glass นะครับ มีอยู่ สาม ตัวนี้ เป็นหินเนื้อแข็งเหมือนกันนะครับ Shapton เนื้อแข็งหมดเลย ด้านบนตรงนู้นก็เป็นอะโตมะนะครับ เป็นหินเพชร เบอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็ สี่ร้อย ผมใช้ปรับระนาบหินนะครับ แล้วก็ สี่ร้อย ก็ใช้ตั้งคมใหม่ ก็ประมาณนี้นะครับ หินญี่ปุ่น ที่ผมใช้ทั้งหมด ใครที่ส่งมารับก็จะอิงตามราคาชุดหินนะครับ สามารถเลือกได้เลย อยากรับชุดไหน อยาก โมเป็นก้อนไหนอะไรยังไง ใช้ผสมอะไรยังไงได้ได้เลยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เสริมเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะมีพวกสารขัดเงา ผมใช้เป็นของ Bestia แล้วก็ Tech Diamond แล้วก็ตัวนี้ หินขัดหน้าเบอร์ละเอียดของซูฮิโร่ อันนี้ก็ซูฮิโร่ อันนี้หินกลางของนานิวะ หินขัดหน้า อันนี้หินละเอียดของแชปตัน อันนี้หินละเอียดของอิมานิชิ อุ้ย อันนี้ก็อิมานิชิ อันนี้เป็นแชปตันไซส์จิ๋วนะครับ อ่ะ บางตัวบางบางรุ่นเขาก็ไม่ได้มีสกรีนไม่ได้มีกล่องมาให้นะครับ อันนี้ เอ แอล ที Stone Outstone แบรนด์น้องใหม่ อันนี้ก็ซูฮิโร่ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็แชปตันที่ผมใช้ประจำนะครับ ดำหมดแล้ว ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ